รวม 5 รีสอร์ทเกาะกูดห้ามพลาดอัปเดตปี
อัด
2025 ที่แรกสวนหญ้ารีสอร์ทรีสอร์ทบรรยากาศดีสระว่ายน้ำใหญ่
รีสอร์ท
แถมยังเป็นสระว่ายน้ำวิวทะเลอีกด้วย บรรยากาศที่นี่คือดีมากๆ เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ที่ต่อไป To the Sea Resort รีสอร์ทยอดฮิตบรรยากาศดีกิจกรรมแน่นสามารถนอนดูวิวเพลินๆได้จากห้องพัก
รี ส
มีทั้งวิวสวนและวิวทะเลรีสอร์ทติดหน้าหาดเดินไม่กี่ก้าวถึงทะเลเลย
รี
ที่ต่อไป เอยาเกาะกูดโฮมสเตย์ที่พักเปิดใหม่สไตล์น็อกดาวน์ห้องขนาดกำลังพอดีที่สำคัญที่นี่มีหมูกระทะให้กินอีกด้วย
ที่ ที่
มีหมูกระทะไว้อุ่นใจกว่า ที่ต่อไปบรรยากาศเกาะกูดรีสอร์ท รีสอร์ทเปิดใหม่สไตล์มินิมอล สายมินิมอลต้องถูกใจที่นี่แน่นอนที่นี่เขาตกแต่งห้องมาน่ารักสุดๆ
พอ
แถมบรรยากาศที่นี่ก็ดีไม่แพ้ใครแน่นอน ที่สุดท้ายอ่าวพร้าวบีชรีสอร์ท รีสอร์ทบรรยากาศดีที่พักสไตล์ homey ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านสไตล์การตกแต่งเรียบง่ายแต่อบอุ่นสุดๆ
ส
ไม่พอรีสอร์ทยังติดหน้าหาดอีกด้วย ออกมานั่งพักชิลๆอ่านหนังสือริมทะเลรับรองว่ากู๊ดมาก ใครอยากไปพักผ่อนชิลๆที่รีสอร์ทที่เกาะกูด ในงบสบายกระเป๋าต้องจอง
ต้อง
All in One Package กับ Seudamgo เท่านั้นนะ